คำเตือนเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
โอ้ น้ำชลประทานมา ปล่อยน้ำเข้าข้าวโพดแล้วเต็มเลย นี่เละมาทางหลังชลประทาน กราบย่ากันค่ะ กราบขอพรย่าอีกรอบนึง ย่าให้โชค ไปทำความสะอาดที่ศาลให้ย่า ปล่อยน้ำชลประทานมาแล้ว นี่ใช่เออไม่ยากเดี๋ยวเราไม่ตัก
ยากบ่
ถึงแล้วสัจจะ ว่ามาทำให้ย่าทำความสะอาดให้ย่า แล้ว สัจจะคือสัจจะเนาะย่าเนาะ วันนี้ก็มากราบสักการะย่าอีกทีนึงนะคะมาตั้งสัจจะหลังจากย่าให้โชคเนาะที่เห็น7แล้วก็3 37เห็น37แต่ได้เลขวิ่ง ได้ตัวเดียว วันนี้ก็ สัจจะมาทำความสะอาดศาลให้ย่าอีกรอบนึง สัจจะเนาะ สัจจะที่ให้ไว้แล้ววันนี้ก็จะมาขอโชคขอลาภตามต่อย่าอีกเนาะ วันนี้จะมาจุดธูป ขอย่า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 วันนี้ก็จุดธูปด้วย ขอปังๆนะย่านะ เอาให้ได้ จับเงินแสนเลย วันนี้หวยลาวออกให้หวยลาวก็ได้ย่าๆนะตรงๆเลยนะย่านะกลับมาจากกรุงเทพจะซื้อชุดสวยๆมาให้นะย่านะย่านะ วันนี้สัจจะมาทำบ้านความสะอาดให้ย่าก่อน ขอให้เข้าไทยกับลาวลาวนะวันนี้ย่านะย่านะ ประเทศลาวหวยออกเหมือนเมืองไทยเนี่ยแหละย่า คล้ายๆกัน บอกให้ก็เข้าไทยก็ได้ เข้าไทยวันที่1 เมษายนนี่ย่า งวดวันที่1 เมษายนนี่เนาะ1 เมษาก่อนสงกรานต์นี่ย่าเนาะ กลับมาจะซื้อชุดสวยๆให้ย่าเลย นี่เดี๋ยวรอกันนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดไปเรื่อยเลยด้วยนะ เอาขวดไปก่อน ถูไปเรื่อยๆ ทำเป็น การกดช่องยากเป็นสะอาดสะอาดสะอาด สามตัวตรงๆเลยนะย่านะ ถ้าวันนี้หวยลาวย่าออกมันหวยลาวเด้อวันนี้วันจันทร์นะ เอาให้ตรงๆเลยออกเหมือนออกไทยแต่ถ้าย่ามองไม่เห็นก็ เอาหวยวันที่1 เมษาก็ได้ย่านะ กลับมาจากกรุงเทพมันจะซื้อสุดสวยๆมาเลยมาจากกรุงเทพเลย ในจับเงินแสนนะเปียย่านะย่างวดเนี้ย แบ่งพัน100 ใบเลยย่า100 กว่าใบก็ได้
300 ใบ
แบ่งพันเป็นนับแบ่งพัน100 ใบนะย่า แบ่งย่อยบ่เอาเอาแบ่งพันนะย่าเอ้ย มากัดออกดู ทำให้สวยสวยขาวๆเลยสะอาดเลยยาย
มีคนมาขายกันนั่น
หวยลาวนะย่านะวันเนี้ยประเทศลาวนะย่า ออกสามตัวตรงๆแตกเลยเด้อย่าเด้อ หมดเนี่ย ประเทศลาวหวยลาว ถ้าไม่งั้นก็ออกไทยก็ได้งวดวันที่1 เมษาก่อนสงกรานต์เนี่ยย่าเอ้ย กลับมาจะซื้อชุดสวยๆมาจากเมืองกรุงนี่แหละ สัจจะวันนี้ก็มาทำความสะอาดให้ย่าแล้วเด้อ มาถูบ้านถูซ่องให้ย่าแล้วคัดเงาวับเลย วันนี้ สัจจะนะย่านะ ถูให้สะอาดแล้ว คัดบ้านคัดเรือนให้สะอาดแล้วนะย่านะ ตามนี้เลยเนาะย่าเนาะ ให้เลขออกสามตัวตรงปังๆเลยเนาะย่าเนาะ เดี๋ยวจะมาบอก เห็นตรงไหน เลขขานี่ เห็นไหม อ้าว วันนี้เป็น 37 ออกแล้วนี่ เห็นบ่ เห็นเลข 7 ชัดมากเลยตรงเนี้ย 9 แต่ก่อนนี่ 97 นี่ แล้วอีกตัวหนึ่งก็เห็น 7 อยู่ข้างในนู่น เห็นไหมเนี่ย 7 อะ อันนี้ 3 เลข 3 ไทย เลข 3 ไทย แต่เราตีไม่เป็น ของงวดที่ 7337 ย่าให้อยู่ แต่ว่าเห็นชัดมากเลย 7 เนี่ย เห็น 7 นะ แต่งวดนี้ วันนี้มาจุดธูปละ จุดธูปแล้วเนาะย่าเนาะ ว่าวันนี้หนูไม่ได้เอาพวงมาลัยมากราบไหว้ย่าเลย คราวหน้าเนาะ รีบจัดรีบนี่ เฮ้ย เรามีที่ตั้งนางรำให้ย่าเลยไง ไม่เอาย่าไปอยู่ข้างหลังล่ะ หนูขอโทษเด้อ ถ้าทำอะไรผิดไป จัดย่าสวยๆแล้วเนี่ย ให้นั่งดูนางรำไปก่อนเด้อย่าเด้อ เอาออกตรงๆเลยนะย่านะ สามตัวตรงเนาะ เลขนี้เลยย่าเนาะ ของรางวัลที่ 1 เนาะ งวดวันที่ 1 เมษา 1 เมษาปีพ.ศ. 2566 นี้ หากลูกได้จับเงินแสน แบงค์พันร้อยใบเนอย่าเด้อ เกินบ่เลยก็บ่เป็นไร จะได้มาทำบุญสงกรานต์พอดี บุญทาน โรงทานเนาะย่าเนาะ เออ เอา เลขนี้นะ สร้างมาวางไว้ข้างล่างเด้อ สร้างมา จะได้ขี่ไปเอาโชคเอาลาภมา ไปเอาโชคเอาลาภมาเด้อย่าให้โชคแล้ว สามตัวตรงๆ ค่ะ วันนี้ไปลาวก่อนเนาะ ขอย่าลาวด้วยวันนี้ หวยลาววันนี้แล้วก็ของวันที่ 1 เมษา บนกับย่าไว้แล้ว บนกล่าวสะ กล่าวไว้กับย่าแล้ว